ขับรถอยู่ดีๆพอเข้าเกียร์ปรากฏว่าเข้าเกียร์ไม่ได้เลยครับพี่น้องมันหลวมไปหมดมันเกิดอะไรขึ้นและคลิปนี้จะมีคำตอบให้ครับ ก่อนไปดูเนื้อหาในคลิปกดติดตาม กดกระดิ่งให้ผม Chaweng เรือโบราณด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ปัญหาของรถเสียกลางทางนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าเราจะมีช่างบริการทั่วประเทศนะครับพี่น้องครับซึ่งสามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ ปัญหาของผมวันนี้ก็คือ น็อตที่เกียร์นะครับมันหลุดไปของ Ford นะครับปัญหาก็คือเข้าเกียร์ไม่ได้ เกียร์จะหลวมหมดเลยนะครับปัญหาตรงนั้นก็จะมีช่างมาแก้ไขให้นะครับ โอ้ช่างมาไวทันใจดีเลยครับ
น็อตอาจจะไม่ตรงเป๊ะเหมือนของศูนย์แต่เกลียวใช้กันได้ครับ
ครับ
ใส่น็อต ใส่น้ำยากันคายให้ด้วยมันจะได้ไม่หลุด โอ้ยร้อน น้ำยากันคายหนึ่งในตัวช่วย
น้ำยากันคายครับพี่น้องครับ จะได้ทำให้น็อต ไม่หลุดบ่อย อยู่ตรงใต้กระปุกเกียร์เองครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องคนใด ขับรถและเกียร์หลุดก็ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ผมเจอช่างวิ่งมาด่วนเลยช่างสุดยอดมากครับ ฝนทำท่าจะตกแล้วด้วย พี่น้องที่อยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมนะครับบางบัวทอง สามารถ เรียกใช้บริการได้ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ อุปกรณ์ของเกียร์ตัวนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งคือน็อตตัวนี้ครับที่ช่างเขาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากพี่น้องชอบช่วยกดแชร์ กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมชเวงเรือโบราณด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป และชมคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ